นี่คือถังพลาสติก 200 ลิตร แต่ไม่ได้เอาไว้แค่ใส่น้ำ ถังรุ่นนี้เราอัดโฟมแน่นข้างในทำให้มันไม่จม ใช้งานได้สารพัด ลูกค้าเอาไปทำทุ่น สร้างแพทำสะพานลอยน้ำ กระชังปลา กุ้ม หรือกระชังเลี้ยงสัตว์น้ำ อยู่ได้นานนับ 10 ปี กระแทกแรงแค่ไหน ก็ไม่บุบ ไม่ยุบตัว ลอยในน้ำไม่จม ทนแดด ทนฝน ใช้งานหนักได้จริง เราขายทั้งแบบถังพร้อมโฟม และรับฉีดถึงหน้างานทั่วประเทศ และมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย สต็อกถังไว้ไม่นานก็หมดเกลี้ยงทุกที ไม่ต้องลำบากฉีดเอง แค่สั่งเราจัดให้ครบถังเก่าขนาดไหน เราก็ฉีดได้ ฟื้นคืนชีพให้มีประสิทธิภาพมากกว่าถังเปล่าที่เพิ่งซื้อมาใหม่เสียอีก ถังแน่น งานเนียบ ราคาคุ้ม ทักมาปรึกษาฟรีได้เลย ทีมงาน NOC PU Foam อันดับหนึ่งเรื่อง PU Foam ยินดีบริการครับ
And this is just the beginning.
ทำไมต้องอัดโฟม เพราะโฟม PU หรือ polyurethane โฟม คือฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัสดุชนิดเดียวกับที่ใช้ในเรือยางกันจม บอร์ดเซิร์ฟ และทุ่นลอยน้ำมาตรฐานอุตสาหกรรม ใช้เป็นฉนวนกันความร้อน ใช้ฉีดป้องกันพื้นทรุด ใช้ในห้องเย็น ตู้ขนส่งสินค้าแช่แข็ง และตอนนี้เราเอามาอัดเข้าไปในถังพลาสติก 200 ลิตรคุณภาพสูง เต็มใบไม่มีเว้นไม่มีกลวง โฟมแน่นสะใจเกรดอุตสาหกรรมแท้ๆ แล้วที่สำคัญค่ะ ถังพลาสติก 200 ลิตรที่เราฉีด PU โฟมเข้าไป ไม่ใช่แค่แข็งแรง แต่ยังทนแดดทนฝน เหมาะสำหรับงานเกษตร งานประมง งานร้านอาหาร แพ รีสอร์ทที่พักต่างๆ โดยไม่ต้องกลัวน้ำซึม ไม่ต้องห่วงเรื่องโฟมยุบ จะใช้เดี่ยวๆก็ลอยได้ดี ใช้รวมกันหลายใบก็ยิ่งมั่นคง แล้วที่เจ๋งที่สุด ประหยัดพื้นที่ เก็บง่าย ยกง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก จะเอากี่ใบเราก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน สนใจสั่งได้เลยค่ะ เราผลิตตามออเดอร์ รับงานจำนวนมากก็ได้ ส่งทั่วประเทศ แอดไลน์สอบถามก่อนได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ปรึกษาได้ฟรี ถังเดียว เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความเหนื่อยให้เป็นความง่าย ลองดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะ เพราะเราใส่ใจลงไปในถังทุกใบ ถัง 200 ลิตรอัดโฟมรุ่นล้วน คือตัวเลือกที่ทั้งประหยัด ปลอดภัย และใช้ได้นานหลายปี ถังนี้ไม่ใช่เอาไว้แค่เก็บของ แต่มันคือส่วนประกอบระดับโครงสร้างสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำ ใครที่กำลังวางระบบทุ่นลอยน้ำ หรืออยากทำระบบลอยกลางน้ำราคาประหยัด แต่ได้มาตรฐาน แนะนำเลยค่ะ ส่วนใครที่มีถังพลาสติกอยู่แล้ว พอได้ฟังแบบนี้แล้วอยากอัปเกรดถังของท่าน ทางบริษัทเราก็ยินดีไปฉีดถังถึงหน้างานคุณลูกค้า ไม่ว่าถังจะมีความจุปริมาตรเท่าไหร่ ทางเราก็ทำได้หมดค่ะ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
โทรทันทีที่เบอร์ 0998245363 Line ID @nocpufoam.
But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle.